พ่อครัวมาละ
อ่า มีถุงมือป่ะครับ
เออ
มาแล้วยังฮะ
มีถุงมืออยู่มาแล้วครับเริ่มมาแล้วตอนนี้หนึ่งตอนนี้สองพันสอง
มาแล้วใช่ไหม อุ้ย
ร้อยคนแล้วครับสองพันห้าแล้วครับ
สองพันสองร้อยคนแล้ว
พร้อมครับ
น้องก้องจิโร่มาด้วยพี่กิก้ามาด้วย
เอ้
เดี๋ยวเดี๋ยวผมใส่ตอนไอ้ที่
ย
พี่ออฟมาลูก
ใจ โอเค มาครับ
อ่าน้องทักทายก่อนทักทายพี่ๆก่อน
ฮะทักทายทั้งกี่คนนะฮะ
ตอนนี้สองพันแปดครับ
อุ้ยสองพันแปดสองพันแปดร้อยคนนะครับก็ทำตามสัญญานะครับวันนี้เราจะมาทำหมี่ไก่ฉีก
วาย อ่า
ฉบับเด็กหอ
เออ
ว้าว
เพราะว่าวัตถุดิบมีในร้านสะดวกซื้อนะครับผม
ค่ะนี่นะคะวัตถุดิบมี
นี่ให้ดูวัตถุดิบก่อนอันนี้เป็น อ่าหมี่ ไม่ใช่บะหมี่นะเป็นหมี่แล้วก็มีอกไก่ ก็เป็นโปรตีนของเราแล้วก็ มีกระเทียมเจียวเอ้ย หอมเจียวเพราะว่ากระเทียมเจียวไม่มี แล้วก็มีเครื่องปรุง แล้วก็ เราน่าจะ add on ด้วยไข่ลวกครับ นี่
ว้าวน่ากินมาก
ยังยัง
<laughs> อ่ะมาเดี๋ยวเรามาเริ่มทำกันเลยไหม
ก็เดี๋ยวเอาเอาเอาเส้นไปลงก่อน
โอเคครับ
อันเดียวอันเดียวโอ้ยที
มา
อันเดียววะครับ
ละ ทีละลูก
อันที่ร้านโอเค
ครับ
แม่บอกทีละอันลูก
ยัดเข้าไปในนั้นเลย
ละอ่ำ
อันนี้จ่อมลงไปแล้ว
นี่มาแล้วมาแล้ว
มีติใหม่มากพี่ๆบอก
เราทำยังไงก่อนเราต้องทำอะไรก่อน
อะไรนะฮะ
<laughs> แม่จะเผยยังไงเนาะประมาณนี้
จริงๆเราน่าจะรวมแล้วก็คลุกเพราะตอนนี้เครื่องปรุง เครื่องเครื่องปรุงมันรวมกัน
อ๋อข้อมูลมารวมกัน
ใช่
เส้นนี้ต้องลวกกี่นาทีคะให้อร่อย
อาจ อาจซีรวม จริงๆเราเราดู texture ได้เลยฮะ
เอ
เออ
อ่าอาจจะแบบบางคนแบบอาจจะชอบเหนียวเหนียวก็อาจจะลวกแบบสักแป๊บหนึ่ง
อ พี่อย่างระวังเสื้อ
อ่า
ไม่ได้
ไม่ได้ลูกก้มมันเห็นก้มมันเห็น
มันก็เห็นอยู่ดิ
ติดกระดุม
เออ
โอ้ย
ว้าย <laughs> แป๊บนึงนะคะทุกคน
<laughs>
เอาใหม่ลูกไม่เป็นไรเอาใหม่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 แม่เอาใหม่
ไฟมัน ไฟแรงเกิน คอนได้ป่ะครับ
เอาใหม่ค่ะเอาใหม่ไม่เป็นไรแม่ไฟมันแรงเกินป่ะคะ
ที่
อ่ะได้ละได้ละ
เมื่อกี้
อ่าได้ละได้ละได้ละ
เอาแล้วได้อะไร
มันทำไงดีอ่ะ
ไม่ไม่ลูกอยู่ด้านข้างเลยอ่ะแม่ถ่ายด้านข้างโนโนหนูมาอยู่ด้านข้างตรงนี้เออโอเคไม่เห็น
แบบนี้เหรอ อ่าโอเค
อ่ะทุกคนอาจจะดูมุมนี้นะคะ
เดี๋ยว
เพิ่มเลยมา
เพิ่มก่อน
เพิ่มเพิ่ม
เพิ่มไม่เพิ่มไม่
อ่า เพิ่มไหมเพิ่มไหม
แมนหมอมันหน่อยคนบ่บาด
แม่ครับ
แมนครับ
เนี่ย แบบนี้น่าจะได้แล้วนะเก่งว่า
ได้ไหมได้ไหมพี่เก่ง
ได้ได้ละได้ละ
เก่งเอาขึ้นเลยลูก
ได้แล้วว่าไม่พี่นะ
ได้แล้ว จะจะคลุกเป็นถาดเลยแล้วค่อยแยกก็ได้
ใช่เก่งว่าคลุกเป็นถาด
แต่ว่าเราม
นี่ไงถาดอันีนี้มัน
แม่ครัวมาช่วยนะคะทุกคนหายห่วงเลยค่ะมีแม่มาช่วยอยู่นะคะ ได้แล
นี่ โอ้โห
้ว ว้า
บอกแล้ว
ว
ถาดใหญ่มาก
เดี๋ยวเราคลุกก่อนจะได้แบบแบ่งแบ่งแบ่งได้ เพราะว่ามี <laughs> ผู้โชคดีจะมีหลากหลายคนให้ทุกคนชิม แต่หลักๆเดี๋ยว add on ไข่ให้น้ำปิง
โอ้ย
เฮ้
ทำไมน้องน้ำปิงได้กินไข่อ่ะ
ยทำไมน้องปิงพิเศษอ่ะ
สองอันนะฮะ
พี่พี่บอกว่า
ไปไหมเอาลงเอาลงไปแล้วที่ยังเมื่อกี้นี่
พี่ พี่เก่งใส่ทีเดียวเลยก็ได้เดี๋ยวท็อปลวกให้
เออหิว
เดี๋ยวท็อปลวกให้แล้วพี่เก่งก็ทำอย่างอื่นไป
เออ
เออ
อ่ะพี่เก่งมาทำอันนี้อันนั้น
อ่ะพี่เก่งมายำก่อน พี่เก่งมายำเดี๋ยวให้พี่ท็อปช่วย
อ๋อ ไม่ไม่ไม่เดี๋ยวเก่งทำทุกขั้นตอนเลย
อ่
โอ้ยลูกเขาจะทำเ
เดี๋ยว
า
องโอเค
เสร็จแล้วน่าจะพอดี
อืม
เวลาน่าจะพอดี
อ่าอ่า
โอเคครับ อ่ะ
เขาจะพักกองกันนะฮะตอนนี้
จริงจังแล้วค่ะตอนนี้ น่ารักมาก
อืม
สู้ๆนะคะพ่อครัว
นี่กำลังใจเยอะมาก
อันนี้พ่อครูฮะ
พ่อคร
เออ
ใชู่ใช่
พี่เขาบอกขอเส้นสุกๆนะคะ
เออ
เส้นอาจจะไม่สุกหน่อยเพราะว่าบางทีเราอาจจะได้ texture กรอบๆไปด้วยก็เป็นความโชคดีไป
อ่า <laughs> ไม่ขยับเลยค่ะทุกคน
คือมันไม่ขยับเลยอะทุกคน ได้ไหมเนี่ย
มัน
มันได้
มันกินได้บ่ลูกมัน
ได้ได้ครับ
มันสิกินได้บ่ลูก
บอบอมันต้องใส่ไอ้น้ำมัน
อ๋อ
ใช่พ่อ
น้ำมันน้ำมันเดี๋ยวเมื่อกี้
แม่นแม่นครับ
หาแม่มันต้องใส่น้ำมันเจียว
จริงๆ แม่นครับอืม
ผ่านแล้วอะ
น้องเร็วเดี๋ยวตรงนี้มันจะคายลูกน้องน้องต้องรีบลวกแล้วน้องเอาขึ้นมา
ฮะ แป๊บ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 ไม่อันนี้มันสามห่อไง
เขาบอกน้องต้องแช่เส้นก่อนลวกด้วยเหรอคะ ไม่ต้อง
ไม่ถ้าเป็นอันนี้ไม่แช่ก็ได้
อ๋
ไม่ต้องแช่
อันนี้เป็นเส้น
ออันนี้เรา
อันนั้น
สำเร็จ
ซื้อเราซื้อแบบสำเร็จมาแล้วค่ะทุก
วุ้นเส้น
เออ
ใช่
คน
เป็นเส้นสำเร็จ
ใช่อันนี้สำเร็จ
ใช่
อันนี้แป้งไม่ได้เยอะไงถ้าเป็นเส้นสดอาจจะต้องแช่หน่อย
โอ้ยว่าวอีสานคือมาก
เนอ
เพื่อบ่ครับ
คือบอกครับ
เงินมาจ่ายน้ำแข็ง
<laughs> พี่ๆบอกว่าจะไม่ออกไปกลัวน้องขอความช่วยเหลือครับ <laughs>
ทีละนิดก็ได้
อ่าเริ่มมาแล้วนะคะ
มาแล้วฟูแล้วพี่เก่งฟู
ว้ายลูกออก
ตายห่า โอ้ สิได้กินบ่นอมือนี่
มือเดียวสิได้กินบอท้อลูกเอ้ย มาแล้วค่ะทุกคนมาละ
คลุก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 
เริ่มกระบวนการต่อไป
กระบวนการต่อไป อ่าน้ำมันอยู่ไหนอ่ะต้องใส่น้ำมันก่อน
อ้าว
อันนี้น้ำมันเจียว
เดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะลูกนะ แป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่ง แป๊บหนึ่งนะคะทุกคน อ่าใส่ถุงมือนะคะ อ่าโอเค เชฟใส่ถุงมือแล้วนะคะ ตอนนี้ จะเริ่มขั้นตอนการการการคั่วแล้วค่ะ การยำ
คลุกคลุกกันคลุก
พี่นั่งใส่น้ำมันหรือเปล่า
ใส่ไปหน่อยนึงแล้วครับใส่อีก
เอาใส่ใส่แล้วป่ะครับ
ใส่ไปตั้งแต่อันแรก
อ่า อาจจะต้องหันหลังให้กับทุกคนหน่อยนะไม่งั้นโป๊ะ
<laughs>
เฮ้ย
ร้อนเหรอ
เอา
เออ ฉันจะบ้า
เอาสอบเดี๋ยวว่าพี่น้ำไปเอาสอบแผนเอาซ่อมก่อน
มีถังดับเพลิงอยู่ค่ะทุกคนหายห่วงนะคะ แม่เฝ้าดูอยู่ทุกขั้นตอนเลยค่ะ
ใช่เพราะว่ามันมืด
ตอนนี้การลวก <laughs> ตอนนี้จะยำแล้วแต่ว่าเส้นเริ่มไม่ไปแล้วค่ะ แป๊บหนึ่งนะคะ อาจจะต้อง แม่สวยแน่
คอยแน่
สวยแน
สวยค่อยแน่
ใส่น้ำมันอีก ไม่มันต้องขี้ก่อนใช่ไหมครับพี่นาง
ใช่แล้วครับ
อาจจะต้องขี้หน่อย
อ่ะ
เขาบอกเฮ็ดซิปได้กินสอง
แมน
มันเย็นแล้วยังลูกเอามือคลุกได้แล้ว
มันห่อนวะเนี่ย
มันร้อน
ไม่กล้ากดออกเลยค่ะ กลัวเชฟขอความช่วยเหลือ เส้นเป็นก้อนเลย อ้าว <laughs> อยู่ในการดูแลของผู้ปกครองใช่ค่ะ ทุกคนสบายใจได้นะคะ อยู่ในการดูแลของผู้ปกครองนะคะ มาช่วยกันทั้งครัวเลยค่ะ ตอนนี้
อันนี้อันนี้พี่นางขอช่วยน้องเก่งทำได้อยู่
ได้ได้
อ่า
เนาะ
ได้ได้ฮะ
พี่เดี๋ยวให้แม่นางช่วยด้วยค่ะ
เพราะว่าน้องร้อนนะคะ
แม่นางคือเชฟครัวของเรานะคะ ทุกคนมาช่วยน้องเก่งนะคะ วันนี้
เชฟมิชลินนะคะ
เชฟขอบคุณเชฟมากนะคะ วันนี้
อ่าโอเค เริ่มแรกกันแล้ว
เริ่มละเริ่มละ
เย็นแล้วลูกเอามือคลุกได้แล้วเริ่มเย็นแล้ว
อ่า
ซีดซีดซีดแท็กซี่ นี่
ยังไงนะแม่ทำอะไรนะ
ซีด
จังสิ น้องเอาขึ้นมาเออ
นั่นแหละครับใช้สองมือได้เลย
ออกกองคิวสี่ค่ะ
ได้แล้วเนี่ย
อ่าไม่ติดแล้ว
อืมเก่งแล้วเก่งแล้วเก่งแล้วค่ะ
เริ่มเป็นรูปเป็นร่างละ
เก่งสมชื่อแล้ว
<laughs>
ได้แล้ว
ใช่ฮะ
ว้าว เขาบอกว่ากินเส้นไปไปจะพันคอไหมคะ
ใคร ใครอะแม่
เดี๋ยวแม่จดชื่อ
ชื่อแอคอะไรอะ
เดี๋ยวแม่จดชื่อแป๊บเดียวลูกแม่จดชื่อเลย
ชื่อชื่อแอคอะไรอะ ชื่อแอคอะไรอะ
เอาน้ำเก่งฉี่ใกล้เลยก็ได้มันได้แล้ว
อ่าโอเคครับ
อ่ะเดี๋ยวแม่เก็บตอนน้อยเดียว
ไหนครับ
เส้นดูหดหู่นิดนึงนะคะ
สีไก่สีไก่
ฉีกไก่ฉีกไก่อันนี้ถึงถึงขั้นตอนฉีกไก่ครับ
มีแก๊ปส่งไหมคะ
แก๊ปเหรอฮะ จริงๆเอ่อแก๊ปตอนนี้ไม่มีฮะ เป็นเพิ่งเพิ่งเปิดร้านวันแรกอ่ะต้อง
อ๋อ แล้วปิดเลยไหมครับ
ต้องรอหน่อย
อันนี้ <laughs> เปิดแล้วปิด
เปิดแล้วปิดเลย ครั้งหน้าไม่เอาแล้วนะทำอาหาร
<laughs> ก็ลูกพูดเองค่ะเอาก็น้องอยากกินไงทำไมอ่ะ
อ่าใช่น้องชอบอันนี้
เออน้องอยากกินหนูก็รีบเลยอ่ะทีเนี้ย เสียงเส้นก้อนโยนดังโป๊กค่ะ
โอ้โห พี่เก่งสิอีก
เมื่อเมื่อกี้เมื่อกี้น้องเก่งโดนนางโยนแรงจริงๆลูก
โอเค <laughs> น้ำมันมันไม่เยอะป่ะครับ
ไปเยอะ
นี่มา
มันอมเข้าไปเลยนี่
อ่า
อ่า
ได้แล้วนี่
คำแรกติดไปคำต่อไปติดคอปะคะ พี่พี่ตลกอ่
กำลังใจเยอะจังเลย
กำลังกำลังใจเยอะมาก
ะ ใจเยอะมากขอบคุณนะคะ
ขอบคุณนะครับ
พี่เขาบอกอันนี้คือหมี่หมี่ไก่ชิ้นหรือเปล่าครับอาจจะไม่มีไก่ โอ๊ยไม่ไหวแล้ว โอ๊ยฉันเหนื่อยมาก
น้องเก่งจะวาง
ลูกทำหมี่ไก่ฉีกครับทำเส้นเล็กๆ
จะวางโปะหรือว่าจะ
อ่าเดี๋ยวเดี๋ยว
หน่อยครับ
คลุกวะ
คลุกคลุกซอสครับ
อ๋อจะคลุกซอสโอเคต้องคลุกซอสนะ
อ่า
คุณคุณเรียวหรือคุณอะไรนะคะคุณเรียวบอกว่าเส้นหมี่กับสายสิญจน์อันไหนน่ากลัวกว่ากันคะ
ฮะ
ไม่ไหวเลย พลังบวกเชิงลบมากเลยค่ะ
โหรักมากรักกันมาก
น้ำมันไม่เยอะแน่นะคะเอาทอดไก่ต่อได้เลยค่ะเขาบอก
ไม่เยอะไม่เยอะค่ะ
ไม่ไหวแล้ว ขอโทษจริงๆค่ะทุกคนมันกั้นขำไม่ได้จริงๆ คำแรกติดใจคำต่อไปติดเตียงไหมลูก โอ้โห
เอาละน้องเก่งที่เฮ็ดอันที่นางเสือซื้อมื้อนี้แหละ
เออพี่นางทำเส้นละ
เดี๋ยวนะเด้อ
เขาบอกไก่ขอความช่วยเหลือหรือเปล่าครับลูก
ไก่ก็ก็เหมือนน่าจะนะ อาการตอนนี้ไม่เหมือนคิดอะมันไม่ฉีกอะ
หมู ฉีกให้หน่อยดิ
มันฉีกหน่อยๆครับ
แม่
น่ากินมากค่ะแต่ไม่เสี่ยงกินดีกว่า โอ้ทุกค
อ่า
น เออเห็นไหมล่ะอ๋อมันต้องเป็นเส้นอย่างนี
มันต้อง
้
ตามลายกล้ามเนื้อลูก อ่า
อันนี้คือเรา เราคริสต์มาสอีฟนะคะวันนี้ทุกคนมาชม พ่อครู
น้องเอ็กเตอร์ทานได้เลยค่ะเพราะเดี๋ยวเดี๋ยวพี่เขาจะเรียกขึ้นไปข้างบน
มีแต่คนรักสุดๆมีชามุกไม่ได้ขำเลยนะคะมุกแบบ
ไม่ได้ค่ะ
มุกยินดีกับลูกค่ะเดี๋ยวนี้ดีใจลูกเป็นพ่อครัว
มุกไม่ได้ขำเลยค่ะเมื่อกี้
ได้ไงเป็นสีเป็นสีเส้นเส้นแล้วลูกเป็นเส้นแล้วเก่งมาก
ไก่ใหญ่เหมือนข้าวมันไก่
เลิศลูกเลิศ มีไก่ชิ้นค่ะ
ไก่ใหญ่เหมือนข้าวมันไก่
เหมือนข้าวมันไก่
โอ๊ยไม่ไหวแล้ว
มันว่าแมนทางบ่ลูกไปแบบปากผีนะเขา
ทุกคนคือตอนเนี้ยมุกอะ
ไม่ป่าพี่ว่ะ
แมน
น้องไปป่าผีดีกว่าลูกแม่ว่าเราไม่เป็นเชฟละ
ว่าแมนทางเขาดีแล้วไปปากผี
พ่อครูปล่อยไก่ที่สิงตัวเองนะคะ
ปล่อยไก่ให้สิตัวเอง
โอ๊ยโอ๊ยน้ำตาไหลหมดแล้ว
ค่อยๆฉีกลูก ค่อยๆฉีกลง มันไม่ใช่เลยนะ
แรงมาก
ยักขยำมันยักขยำมัน
ทุกคน
ตาย
ฉันเหนื่อยมาก มีไก่ตอน
มีไก่ตรง
โอ๊ย
โอ้ย
เอาพี่มุกแม่
มีไก่ตอน คุณนา คุณนาดูก่อนมันเป็นชิ้นแล้วคุณนาไม่ไม่เป็นไรลูกแม่แม่ดูให้อยู่ นี่
นี่อันงามก็มีอยู่พี่มุกเอาอันงามให้เพื่อนเบิ่งอ่ะ
โอ๊ยโอ๊ยน้ำตาไหลหมดแล้ว โอ๊ยฉันเหนื่อยมาก
อืมค่อยๆฉีก อืม
มันแรงมากเลยอะเธอมีไก่ตอนมันแรงมากอะ
มันเป็นเหมือนข้าวมันไก่แล้วอะ
ลูกเราเปลี่ยนไปทำข้าวมันไก่ไหม
เออเดี๋ยวเอามีดตบแล้วได้เลย
โต๊ะริมไงลูกโต๊ะริมอะ
อ่าโต๊ะริม
เออได้ไหม
ได้นะ
พี่เขาบอกเป็นไก่ตอนแล้วว่า
เฮ้ยมันมันก็มันก็เป็นเส้นอยู่
อันนี้งามๆพี่นางทำปะคะ
น้องทำน้องทำค่ะอุ้ย
สิ้นหวังมาก
อันที่งาม
น้องเก่งเนี่ยเฮ็ดเป็นอยู่ค่ะเก่งอยู่
ทำไมดูใน TikTok มันง่ายจังเลย
ลูกเขาบอกว่าไก่ฉีกกี่โมงคะ
เฮ้ยนี่ไง
นี่ไงคุณน้าต้องดูก่อนอ่าเออหรือมันต้องแบบเป็นเส้นเล็กจริงๆพี่เก่ง
นี่ นี่นี่ อ้า ว ฮะ
ต้องไก่ฉีกแบบต้องเล็กเลยใช่ไหม
มันกำลัง อ่าต้องเล็กเลย
เอามีดมาสับไหมลูกมันจะจบไปเลยเนี่ยอ๋อเป็นไก่นี่เนาะ
เอออันนี้เป็นไก่สับ
นั่นเส้นเล็กแล้วลูก
ได้ละได้ละ
ได้ละได้ละได้ละ
อ่ะแค่นี้ใช่ไหมอ่ะอ่ะ
ได้ละแม่ว่าได้ละ
อ่ะอ่ะทำอย่างอื่นทีนี้คลุก
อ่ะคลุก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 
คุกมันต้อง
ต้องอะไร
เออมัน
มันยัง
ต้องละลายน้ำบ่
หรือว่ามันคลุกได้
ขอหน่อยนึงไม่งั้นน้องเก่งเอาลงไปน้องเก่งจะ
เลยแป๊บหนึ่งนะคะ น่าน่าจะเป็นแบบ
คลุกบ่ได้ ยังยังอ่ะอันนี้ไปก่อนเดี๋ยวพี่นางเอาน้ำร้อนมาให้คลุกนะคะ
โอเคฮะ ถ้าคุงน้ำร้อนมันก็แฉะอีกหรือเปล่าแม่
บะแชงใส่หน่อยเดียว
ใส่นิดเดียว
อีหลีบ่
เขาบอกมันต้องฝอยๆพี่เก่งโอ้น่าจะได้แล้วนะคะมุกว่าตอนนี้เราได้ประมาณนี้ละ
อุ้ย
เฮ้ยเริ่มเป็นอุ้ย
มันไม่เป็นก้อนเนี่ย
เริ่มแล้วเริ่มเป็นแล้วเริ่มเป็นแล้วลูก
เป็นก้อน
ก็เป็นก้อนอยู่
ได้ได้อยู่ได้อยู่ทุกคน
นี่
ได้อยู่ค่ะทุกคน ส่งกำลังใจให้ลูกกันเยอะๆนะคะทุกคน
อันนี้อันนี้ไม่ใช่น้ำร้อนเพราะว่าถ้าเราเอาน้ำร้อนใส่จะเส้นมันจะ
อ่ะเดี๋ยวเราทำ
อืม
อ่าช้อนช้อน
พี่ฝ้ายมาช่วยหน่อยสิฉันไม่ไหวละฉันเหนื่อยมาก
พี่ฝ้ายมานี้เร็ว
ตอนนี้เรากำลังปรุงเครื่องกันอยู่นะคะ
ไหนน้องฝ้ายอยู่ไหน น้องฝ้ายอยู่ไหนนะ
ไม่มาแชร์บอก
ไม่ใช่เราลูกเพราะว่าเส้นนั่น
บอ แต่มันมักมันเยอะอยู่
มัน
ไม่รีบอก
เราค่อยๆเท สนุกไปคลุก
อ่ะเทเลย
อ่ะมา อ่ะคลุกแล้วตอนนี้เราลงน้ำยำวิเศษที่คุณฮาริสได้ปรุงขึ้นเพื่อน้องน้ำปิงนะคะเพื่อน้องเขมนะคะทุกคน
ใช่
โอ้ยลูกสวดมนต์อยู่แล้วก็ดีอยู่แล้วเด้ <laughs> ฝั่งไหนคือไก่ฉีกคะ ฝั่งนี้ค่ะทุกคนไก่ฉีก
พี่เจนนี่มา
โอ้ย
ไม่พี่เจนนี่ใช่ไหม
พี่เจนนิสเราแล้ว
พี่แกงใส่แกงใส่อีกนิดใส่อีกนิดเดียวแล้วเราคลุกแล้วลูก
เราให้พี่เจนนิสพี่ ทำมีไก่ฉีกพี่เจนนิส
แมน
เจนิส
เพราะว่าอันนี้มันเป็นมันเป็นไอ้เครื่องปรุงของ
พี่เจนนิสจะกินใช่
เออนี่แหละ
พี่เจนนิสจะกิน
หนูพูดกัน
กำลังค่ะกำลังค่ะ
เมื่อกี้หนูเห็นอยู่หนูถ่ายกำลังเสร็จแล้วหนูแบบเอ้ยไลฟ์แล้วก็เปิดดูคุ้นๆข้างล่างนี่
เออ ใช่ไหม
นึกว่าไปแล้ว
หนูอย่าบีบเส้นลูก
โอเค
อันนี้พี่เจนนิสรู้ไหมว่าอันไหนไก่
เอ
เออ
ไก่ฉีกแล้วก็อันไหนเส้นอันนี้รู้ใช่ไหมคะเนาะ
ได้อยู่
แม่มันไม่ต้องใส่ให้หมดหรอแม่
โอเค
อ ยังต้องให้ชิมก่อนเพราะว่าเราเทเครื่องปรุงไว้เยอะ
อ่าว่าได้ยัง
อันนี้ปรุงเองปะคะ
ค่ะ ค่ะ
ปรุงเองปรุงเองฮะ
ใช่ปรุงเองค่ะเ
หาวัตถุดิบเอง
เออ
เลิกลักละ
ออ เลิกลักละ
หาวัตถุดิบเอง
เจนิสอยากช่วยเหลือไหมคะ
อ่ะให้ชิมก่อนนิด
อยากกินค่ะ
รอกิน
เออเดี๋ยวให้เดี๋ยวให้พี่เจนิสชิม
แล้วอันนั้นคืออะไรคะ
ให้ให้ให้พี่นางให้พี่นางชิม
อันนั้น ให้พี่นางชิม
ให้พี่ให้พี่เจนนี่ชิม
อุ้ย
อ่ะ
อุ้ย
แล้วซ่อมหักเลย
งั้นเดี๋ยวไว้ตอนนี้คนชิมคือซ่อมหักไปแล้วนะคะ
เออ
ไม่รู้ว่าเส้นแข็งหรือไปโดนไก่หรือว่าอะไรตอนนี้ ส่งกำลังใจให้น้ำปิงค่ะเขาบอก
อ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวให้พี่เจนนี่ชิมก่อนนะแล้วเดี๋ยวถ้าเติมเดี๋ยวค่อยเติม
เจนิส
ไว้พี่เจนนี่จะชิมแล้ว
เจนิส
นะคะชิมรอบแรก
ไปไหน
เจนิสทำหน้าดีๆ
ยิ้มลูกยิ้ม
เจนิสยิ้มลูก
อร่อยไหมเอาพี่เจนนี่ต้องอธิบายก่อน
อันนี้เราใส่อะไรไปบ้างนะคะ
ใส่เข้าไปอีกนิดนึงค่ะ
ใส่ใส่
นิดเดียวนะเพราะว่า
ใส่แค่เครื่องปรุงมา
เริ่มมีไอ้นั่นแล้ว
คือตอนนี้
ตอนตอนนี้มันเป็นยังไงลูก
มันมีความมัน
มันมีความ
อ่ามีความมันของน้ำมันแล้วหนึ่ง
มันมีน้ำมันอยู่ในนี้ด้วยเพราะว่า
ใช่ แต่ว่ารสรสอ่อนไปนิดนึงอีกนิดนึงน่าจะ
อ๋อ
อ่า
เริ่มมีความหวังเริ่มมีความหวัง
นี่ไง คือเรายังเราใส่ไปทีละเล็กทีละน้อยแบบรสชาติมันมัน
ค่อยๆทำไง
เขาบอกว่าลดลดอันไหนลงนะคะพี่เจนิส
รู้สึกว่ามัน
ลดลดลงทุก
อ่ะอ่ะ
มัน
อย่างเลย
อันนั้นพอแล้วลูกพอก่อนพอก่อน
น้องเนี่ยมันจะเค็มเกินลูก
ใช่มันจะเค็มเกิน
โอเค
อ่ะโอเค
สิ่งนี้คือ
น้ำตาลโมเมนต์ผงว่าหรอกนะ
โอเค
น้ำตาลนะคะทุกคน
จะไปที่ร้านผงว่าไม่ใช่
โอ
เออ้เหนื่อยมาก
หรือว่าเราต้องลวกเส้นเพิ่ม
เพราะว่าอันนี้ก็จะเป็นออกแนวแบบคลุกคลิก
อ่าเป็น feel คลุกคลิก
คลุกคลิก
อ่าสู้เอมิลี่ได้ไหม
อุ้ย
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 พี่เก่ง
เลยเหรอ
พูดไม่ได้ลูก
เอาเอาพูดไม่ได้เหรอ
ขอโทษครับเลย
ขอโทษครับ
สีหน้าแบบรสชาติใหม่เวอร์พี่เจนิสบอกอันนี้คือ เหมือนที่เราเคยทานกันไหมคะพี่เจนิส
ตอนนี้ออกแนวเขาเรียกนะเส้นเปียก
เส้นเปียก
ไม่ใช่รสชาตินะแต่หมายถึงมันมันชุ่มฉ่ำ
เออพี่เจนิสเหมือนชาวเน็ตเลยค่ะ
อย่าบี้อย่าบี้มันลูก
โอ้ยอย่าบี้ว่ะ
อันนี้อันนี้พี่มิกปะคะพี่มิกเฉลิมศรีไหมสวัสดีนะคะสวัสดีพี่มิกด้วย
สวัสดีครับ
พี่มิกคือ
พี่มิก
ยังไงดี
ลองชิมไหม
พี่เก่งทำไงพี่เก่ง
แห้ง คุกเบา
โอเคครับ
เบาๆลูกอย่าทำแรงเออ
ชิมไหม
เพื่อทำไมเป็นก้อน
อันนี้น้ำยาป่าไหมคะเขาถาม
น้ำยา
ทุกคนมีไก่ฉีกทุกคน
ขอชิมอีกหนึ่ง
อ่ามาพี่เจนนี่จะชิมอีกหนึ่ง
รอบสองเมื่อกี้เติมไปแล้ว
หมดละ
โอ้ยมันคำใหญ่เกิน
ปลาเล็ก
ความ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 เค็มเติมอีกไม่ได้เลยเด้เติมได้แค่นี้
อ๋อความเค็มเติมบะไรแล้ว พี่นางเป็นไงบ้างคะตอนนี้
ของพี่นางอ่ะพี่นางมีน้ำตาลอยู่ในถ้วยนี้ของพี่นางเลยว่ะ
อ๋อ
มีน้ำตาลอยู่ในถ้วยของตัวเอง
อ๋อพี่นางคือรู้ไงว่าเอาน้ำตาลลงก่อน ใส่ในถ้วยตัวเองก่อน
อืมก็
เอ้ย
ๆมีหวังแล้วมีหวังแล้ว
มีหวังพี่โคกหรือว่าจะเอาเลยครับ
เปิดขายเลยนะเอาเลยครับ
เอาเลยครับละอ่ะแบ่งแบ่ง
จัดจานอ่ะจัดจานจัดจาน
เราจัดจานแล้ว อันนี้คือมีของพี่เติ้ลพี่เฟิร์สก็พี่น้ำปิงแล้วก็
หนูว่าต้องลวกเส้นเพิ่ม
พี่เจนนิดด้วย พี่กีนแล้วก็มีพี่ออฟ
ไม่พอ
ไม่พอแล้ววะลูก
คนละคำคนละค
ไม่เราแบ่งชิมแบ่งชิม
เราเป็น
เดี๋ยวแม่แม่ชิมเส้นเดียว
เท่านี้ fine dining
fine dining ได้ไหม
สอง
โอ้โห
fine dining จัดจานแบบอยู่ตรงกลาง
ได้ยูซีซีจาน
หนึ่งสองสามสี่ได้
ได้ยู เอามือจับเลยลูก
มันแบ่งทานได้ลูก
ขออนุญาตนะครับ
ลงแล้วตอนนี้เป็นการจัดจานแล้วนะคะ
ตอนนี้เชฟกำลังจัดจานแล้วนะคะทุกคน
เชฟคะเหลือเวลาอีก
หนึ่งนาทีค่ะกองจะเบรกแล้ว
กองจะเบรกแล้ว
ต้องจัดจานแล้วนะคะ
วันนี้กองเบรกเร็ว
ต้องจัดจานแล้วลูก
มีคนบอกว่าเข็มจีราไม่น่ารอดนะคะ
เขาบอกแล้วพ่อครูลองชิมหรือยังคะ
เออพ่อครูชิมดิ
โอ้ยเชฟเขาเชฟเขาไม่ชิมอ่ะ
อ๋ออ่ะใช่เป็น feel โอมากาเสะค่ะทุกคนตอนนี้
วางงามๆลูก
นี่
แม่นางหรือแม่นางต้องมีผักชีให้พี่เก่งโรยละ
chef's table
เออจะดูน่ากินเออ
ต้องรอดนะคะ
ต้องรอดนะครับ
มีไก่แบบโอมากาเสะ
อยากเห็นพ่อครูชิมค่ะ
เออเริ่มเป็นรูปเป็นร่างแล้วค่ะทุกคน เชฟเอาตัวรอดคนเดียวเหรอคะเขาบอก
พี่นางนี่เปรียบเป็นซูเชฟนะ
เอ
เออเออเป็น
อ
เฮ้ยตอนนี้ระวัง
ผู้ช่วยนะ
head chef กับ
ตอน
กลาง
sous chef
นี้ระวังไก่ไก่ตอน
กลางไว้
ข้างไหมข้างไหม
เอาเลยเอา เอาตามที่หนูชอบโอเค
ฮะโอ้ยลืมสั่งน้ำ
นี่
กลางๆก็ได้ครับแล้วเดี๋ยวค่อยเอากระเทียมโรยข้างบนเอ้ยเอาหอมโรยข้างบน
อ่าอุ้ยเราอุ้ยมีไก่เราเริ่มน่ากินแล้วนะพี่มุก
เริ่มละอุ้ยอันนี้เริ่มเริ่มเหมือนนะเริ่มเหมือนนะ
เอ้ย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 
เออเริ่มเหมือนนะเริ่มเหมือนเออ
พลาดพลาดพลาด
พี่เก่งขอเสื้อลูก
อ่า
ตอนนี้พี่เจนนิสสั่งน้ำไปสิบแปดแก้วอ่ะลูก
เออประมาณนั้น
<laughs> แม่ลูกว่าไงอ่ะ
เผื่อไงเผื่อ
เผื่อเผื่อ
<laughs> เออ
น่ากินแล้วว่า
น่ากินไหมน่ากินไหม
น่ากิ
เริ่มแล้ว
น
นี่
นี่ของแท้ของแท้
นี่อันนี้น้ำปิงต้องกินเยอะๆปิงต้อง
เอ้
น้ำปิงเขากินเลยอันไหน
กินโปรตีนเยอะ
ย
ของถ้วยน้ำปิงที่มีดอกไม้นี่ใช่ไหมลูก
ๆใช่ใช่
อุ๊ยน่ารักนะเหมือนข้าวมันไก่อยู่ลูก
อ่า พลังบวกเชิงลบอ่ะ
<laughs> นี่ มีไก่ตอนอะพี่เขาบอกมีไก่ตอน
มีไก่ต้อนเหรอ
เดี๋ยวเราจะมาทำเดี๋ยวเราจะมา ถ่าย react ให้ทุกคนดูนะคะว่า <coughs> หลังจากที่
ได้ชิมแล้ว
ทีม
อุ้ยถ้ามันมาดีขนาดนี้เราต้องมีชื่อชื่อรายการแล้วไหม
เขมจีราได้ชิมแล้ว ไม่อันนี้ลูกต้องตั้งชื่อเมนูที่ลูกตั้งขึ้นมาก่อนว่านี่คือเมนูอะไรครับ
เออ
มันคือเมนู หมี่คลุกคลิกนี่ เพราะว่ามันจะคลุกคลิกคลุกคลิกหน่อยมีมีความแบบ
อ่า
juicy juicy หน่อย
อ่
อ่า
ก็เลยเรียก
า
หมี่คลุกคลิก
คลุกคลิกอ่ะ
แล้วอันนี้คือน้องใส่อ๋อเดี๋ยวใส่หอมเจียวต่อ
นี่ใส่หอม
อ่
โอเค
เจียว
าโรยหอมเจียว
อ่ะเริ่มละอันนี้น่ากินแน่นอน นี่เป็นไงล่ะ
อุ้ยน่าอีสมากอ่ะ
เหมือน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 
อูดอูดอูดอ่ะ อ่
เห็นไหม
รายการครัวต้องรอดพี่เขาบอก
า
ครัวต้องรอดเหรอ
น่ารักนะ
หุ้ยชื่อดีนะ
เออครัวต้องรอด
น่ารักน่ารัก
ก็ดีนะ
อ่า
มันกินได้จริงๆกินได้คุกคลิหรือแฉะเขาบอก
โอ้ย
ฮะคลุกคลิกคลุกคลิก
คุกคลิก คุกคลิกค่ะทุกคน
แค่อะไรโอ้โหนี่ระดับลูกมือพี่นาง
โอ้โห
เออ
พี่ออฟบอกว่ามีไก่ฉีกต้องรอดแต่คนกินรอดไหมอีกเรื่อง
อีกเรื่องหนึ่ง
เฮ้ยพี่พี่ออฟต้องลงมายิงนะ
อ่ะเดี๋ยวให้พี่ออฟถ้วยหนึ่งให้พี่ออฟถ้วยหนึ่ง
เออพี่ออฟถ้วยหนึ่งพี่ออฟถ้วยหนึ่ง
ของพี่ออฟหนึ่งถ้วยนะคะลงมาชิมฝีมือลูกชายด้วยนะคะป๊าป๊า
เสร็จปุ๊บเรา ใส่ สาหร่ายไปด้วย
อ่าโอ้ อ้าวไม่แต่ว่ามีไก่ฉีกเขามีสลัดด้วยเหรอ
ไม่มีแต่นี่เป็นสูตรพิเศษ
อ๋อโอเค
จากรายการครัวต้องรอด
อ่า
บายพ่อครู ไม่รอด
ขออนุญาตปลูกแป๊บ
มาไหม
<laughs> รอดเธออ่ะเดี๋ยวเรามาดูหน้าตาเมนูกันก่อนนะคะเดี๋ยวน้องขอ ฉีกส่วนผสมนะคะนี่คือ สิ่งที่น้องตั้งใจทำนะคะทุกคนเป็นไปได้นะคะดูเป็นไปได้
อุ้ยพี่เก่งแต่ว่าอันนี้มันพิเศษนี่มันต้องใส่อะไรอีก
ไม่เดี๋ยวเขาจะเดี๋ยวเขาจะ on top ด้วยไข่ลวกที่น้องน้ำปิงชอบเออมีโรยสาหร่ายว่าสั้น
อ่า ว้า วโรยสาหร่ายสาหร่ายโรยหน้า
อุ้ยมาแล้วมาแล้ว
เอ้ยมีผักมีผักชี
มาแล้วมาแล้ว อ่า
ร้านเราเครื่องแน่นเครื่องแน่นเน้นเครื่อง
มันอาจจะดู อาจจะดูทุลักทุเลหน่อยแต่ว่าเราผ่านมันมาได้นะคะทุกคน
ใช่
น่ากินมากเลย
อ้าว น่ากินอยู่เด้
น่ากินแล้ว
พี่เจนี่บอกไม่อยู่ละ
พี่ชนิดไปแล้วลูก
พี่เจนี่สวัสดีครับ
บ๊ายบายเจอกันเธอ
เจอกันฮะ
เอากลับแล้วเหรอคะ
พี่พี่เจนี่
ได
ได้ฮะ
้
พี่เจนี่บอกไม่อยู่ละ
<laughs>
ไปละไม่อยู่ละ
นี่
มีไก่ทรงเครื่อง
แล้ว on top ด้วยผักชี
อ่
นะ
นี
า
นี่อุ้ย
่
วิน่ากินนะ
ผักชีโรยหน้า
ผักชีโรยหน้า
นี่เป็นไงล่ะ
รอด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 
เขาบอกเจนิดรอดแล้ว
เจนี่รอดแล้ว
หน้าตาน่ากินนี่ มีคนให้กำลังใจเราหนึ่งแล้วลูก
อ่า
เห็นไหมล่ะ
เห็นไหมเห็นไหมล่ะมีคนชมแล้วลูก
โอ
เอ้อเสร็จแล้วเสร็จแล้ว
เริ่มละมา ตอนนี้เราก็ได้
แล้วก็เดี๋ยวถ้าน้องมาเราก็ on top ด้วย
เดี๋ยวเราค่อย on top เนาะ
ไข่ลวกนี่
น่ากินมากทุกคนอ่ะพี่ภูให้ชมหน่อย
นี่นะคะอ่ะ อ่ะเดี๋ยวเราดูเมนูของพ่อครูนะคะ
อ่า ไหนพ่อครูถือขึ้นมาถือขึ้นมากันหน้า
หน่อยลูก อ่ะ
โรยโรยโชว์โรยโชว์อ่า
อ่า เออแคปนะคะทุกคนแคปเป็นหลักฐานนะคะ
แคปนะคะแคปนะคะ อ่า แคปเป็นหลักฐานนะคะ
เพราะว่าถ้วยนี้ของน้องน้ำปิงนะคะปิงมีลายดอก ในถ้วยด้วยเราจำง่ายเนาะแล้วเดี๋ยวเขาจะ on top ด้วย
อืมอืม ใช่
ไข่ลวก
เออเอาละ
อ่า
ช่ำ
อ่ะ
บอกเลย
ตอนนี้เรียบร้อยละ
เรียบร้อยครับครัวต้องรอด อี พี หนึ่ง
เออแปลว่าจะมี อี พี สอง
มามี อี พี เดียว
<laughs>
เปิดแล้วปิดเลยเปิดแล้วปิดเลยไง
เพราะว่าไม่รอดแล้ว พี่เปิดแล้วปิดเลย
อ่ะมา
ครับผม
สรุปแรปจบให้หน่อยครับ
ก็เนี่ยครับมาทำตามสัญญากับทุกคนแล้วนะครับผมก็ อาจจะเป็น มีไก่ฉีกอีกหนึ่งเวอร์ชันนะฮะอาจจะไม่เหมือนที่ทุกคนกินแต่รับรองว่า อร่อยแน่นอนครับผม
เดี๋ยวเดี๋ยวแม่จะถ่าย react พี่ๆ
ก็เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ที่ชิม
จะเก็บ moment ไปฝากฮะว่าน้องจะ react ออกมายังไงจะกินได้หรือเปล่า
โอเคแล้วเดี๋ยวหนูหนูเสิร์ฟหนูเสิร์ฟเองได้ไหมครับ
อีกเรื่องหนึ่ง ได้ฮะ
โอเค
chef's table เสิร์ฟถึงที่
อ่ะ ขอบคุณพี่ๆนะคะที่เข้ามาสร้างเสียงหัวเราะเนาะ
ใช่
ให้ก็เรียกว่าทับถม
นี่ ให้กำลังใจ
ทับถม
<laughs>
ให้กำลังใจลูก
ครับผมให้กำลังใจ
เออก็
เป็นกำลังใจให้
ครับผม
ขอบคุณที่ยังอยู่กันจนถึงจบไลฟ์เนาะ
น้ำปิง
ครับก็ฝากเป็นกำลังใจให้น้ำปิงด้วย
<laughs>
ให้กับคนที่ชิมด้วยตอนนี้พี่เจนิดไปละหนึ่ง
ใช่ใช่ พี่เจนิดรอดแล้ว
อ่าพี่เจนิดรอดแล้ว
พี่เจนิดรอดละ
รอดแล้ว
อืม โอเคไ
อ่า
ก็เหลือพี่เติ้ลเหลือเฟิร์สเหลือ
ป
น้ำปิงแล้วก็พี่ออฟ
อ้าวไอโทกำลังมาไอโทอ่ะ
ฮะโทร
ไอโท
โทรอยากกินเหรอ
ส่งให้พี่โทด้วยครับ
เดี๋ยวส่งไปให้
เขาบอกว่าสู้ๆนะครับพี่เก่ง เสร็จแล้วพี่โท
เดี๋ยวส่งไปให้ เดี๋ยวส่งไปให้
โอเค
มีไก่ฉีก
นี
บายบายบาย
่บายฮาริสนะคะ
บายฮาริ
ขอบคุณทุกคนมากนะคะ
ขอบคุณทุกคนครับ
บ๊ายบาย <laughs> สงสารพี่โทเขาบอก ไปแล้วนะคะ
เฮ้ยเก่งบอกแล้วอร่อย